สุภาษิตบทที่ 21 ข้อ 14 นะครับ พระคัมภีร์ในวันนี้ผมให้หัวข้อว่าของกำนัลและสินบนถูกต้องหรือไม่นะเมื่อที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าในข้อนี้นะครับบอกว่าของกำนัลซึ่งให้ในที่ลับย่อมขจัดโทสะและสินบนลับๆก็กำจัดความโกรธเกรี้ยวได้เมื่อพระคัมภีร์กล่าวถึงพระคัมภีร์ข้อนี้พระคัมภีร์กำลังบอกอะไรกับเราครับและเราได้ข้อสังเกตอะไรประการที่1นะครับเราได้ข้อสังเกตว่าพระเจ้าทรงให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงนะครับคำว่าของกำนัลนะครับนาธานในพระคัมภีร์นะครับใช้คำนี้พันกว่าครั้งแปลว่าการให้ ของกำนัลคือการให้พระเจ้าเองก็ยังทรงให้มนุษย์หลายอย่างในพระคัมภีร์เดิมก็ใช้คำคำนี้เมื่อพระเจ้าทรงให้สิ่งดีกับมนุษย์ ดังนั้นเองแปลว่าของกำนัลนั้นเป็นสิ่งที่ มีทั้งดีและไม่ดีแต่ส่วนสินบนนั้น24 ครั้งในพระคัมภีร์มีแต่แง่ลบหมดเลยครับไม่มีแง่บวกดังนั้นเองเราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้เอาละการให้ก็สามารถจะขจัดความโกรธขณะเดียวกันสินบนก็ขจัดความโกรธแปลว่าพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงพระองค์ไม่ต้องการปิดบังให้เราอยู่ในโลกสวยงาม คิดว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่แค่ในภาพยนตร์แต่มันมีอยู่จริงในสังคมนี้และประการที่2ครับเราเห็นว่ามันมีอำนาจทั้งของกำนัลที่ให้ในที่ลับและสินบนที่ให้ในที่ลับพระคัมภีร์บอกว่ามันกำจัดความโกรธเกรี้ยว ดังนั้นเองเนี่ยนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีอยู่จริงและคนที่ใช้มันผิดเพื่อจะล้มล้างระบบยุติธรรมก็มีเหมือนกัน เมื่อมันเกิดขึ้นแน่นอนครับว่าคนที่โกรธมากๆเนี่ยนะครับ เอาของกำนัลไปให้ในที่ลับหมายความว่ายังไงครับเมื่อเราไปให้ในที่ลับเนี่ยนะครับมันเป็นการทำให้เขาไม่เสียหน้า เมื่อเขาให้เขาไม่เสียหน้าเขาก็มีโอกาสจะเปิดใจรับได้มากกว่านั้นคนเรานะครับบางทียอมเสียทุกอย่างได้แต่อย่าเสียหน้าเด็ดขาดแต่เมื่อให้ของกำนัลในที่ลับมันก็จะเป็นอำนาจที่จะช่วยเหลือให้เขารอดพ้นจากปัญหาต่างๆได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าบางคนก็ไม่ยอมซะเลยจริงๆผมยกตัวอย่างในกรณีของดาวิด ดาวิดโกรธนาบาลมากเนื่องจากการนาบาลนั้นสามหาวด่าคนของดาวิดดาวิดกำลังจะยกคน400คนไปจัดการกับครอบครัวของ นาบาลแล้วปรากฏว่าอาบีกายินได้ยินเรื่องราวก็เข้ามาหาดาวิดครับกราบลงและนำเอาของกำนัลมาให้ ของที่เขาเอามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนมก็ดีแป้งก็ดีอะไรก็ดีนะครับที่เอามาให้คนของดาวิดก็ทำให้ดาวิดเองนั้นความโกรธเกรี้ยวก็ลดลงไปเห็นไหมครับว่าสิ่งที่อาบีกายินทำนั้นก็เป็นของกำนัลของกำนัลมีประโยชน์นะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังด้วย พวกที่ใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช้สินบนมันก็มีอำนาจของมันเหมือนกันครับดังนั้นเองวันนี้นะครับสิ่งที่3พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเราต้องเลือกใช้เพื่อความถูกต้องอย่างที่บอกแล้วของกำนัลก็มีประโยชน์ และขณะเดียวกัน สินบนก็มีอำนาจ เราเองจะต้องเรียนรู้นะครับว่าเราต้องไม่ใช้ในสิ่งที่ผิดเพราะว่าเมื่อเราทำสิ่งที่ผิดพระเจ้าก็จะจัดการเราด้วยของกำนัลขจัดความโกรธ ของศัตรูได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเองเวลาที่เราเองมีขึ้นลงขึ้นศาลพระคัมภีร์ถึงบอกว่าให้ไปปรองดองกับคู่ความโดยเร็วในมัทธิวบทที่5ข้อ25เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้คืนดีกันได้ไม่ต้องให้เรื่องราวใหญ่โตจริงๆในศาลเนี่ยนะครับก็ให้มีความการประนีประนอมกัน เพื่ออะไรครับผู้ศาลไม่ต้องเหนื่อยมากเกินไปดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราเองสามารถจะเลือกใช้ของกำนัลในทางที่ถูกต้องแต่ไปอย่าไปใช้สินบนนะครับสินบนมันไม่ดีเราเลือกใช้ของกำนัลเพื่อจะช่วยเหลือให้การลดความโกรธเกรี้ยวนั้นลดลงไป และสิ่งนี้ก็จะกลายเป็นพรนะครับดังนั้นเองวันนี้ของกำนัลเราสามารถใช้ได้และสามารถเป็นพร ได้ตลอดเวลาครับขอพระเจ้าอวยพรครับ